วันนี้มาส่งเคาน์เตอร์เตาให้กับลูกค้ากันค่ะลูกค้าท่านนี้อยู่จังหวัดกำแพงเพชร
ลูก
สั่งซื้อเข้ามาเป็นรุ่นงาหินขัดไซส์ใหญ่เตาแก๊ส1หัวเตาถ่าน1หัวสีขาวค่ะ ทางร้านมีพร้อมชุดอุปกรณ์หัวแก๊สสายวาล์วให้เราเตรียมไว้แค่ถังแก๊สใบเดียวใช้งานพร้อมกันทีเดียว2เตาได้ไม่เกิดอันตรายรุ่นนี้วางหม้อได้ตั้งแต่หม้อเบอร์เล็กจนถึงหม้อเบอร์
ให้ ใช้ และ
45 ด้านบนผนังมีพื้นที่วางเครื่องปรุงได้
ด้าน
10-20 ขวดรุ่นนี้เราจ่ายไปในราคาแค่
รุ่น
16,000 บาทเท่านั้นบอกเลยว่าราคาสบายกระเป๋ามาก
บอก
คนงบน้อยอย่างเราก็จับต้องได้แน่นอนใครที่อยากเข้ามาชมสินค้าหน้าร้านหน้าร้านตั้งอยู่ที่จังหวัดราชบุรีอำเภอเมืองตำบลเจดีย์หักค่ะแต่งบ้านแต่งสวนแต่งห้องครัวที่นี่ครบจบแน่นอนภายในร้านยังมีเคาน์เตอร์เตาให้เลือกมากกว่า
ใคร อยาก ภาย
60 แบบทั้งแบบใช้แก๊สใช้ถ่านใช้ฟืนและมีตั้งแต่ไซส์เล็กไซส์กลางไซส์ใหญ่และไซส์พิเศษค่ะมีซิงค์ล้างจานให้เลือกด้วยมีทั้งแบบหลุมเดียวและสองหลุมใครอยู่พื้นที่ห่างไกลก็ได้เคาน์เตอร์เตาร้านนี้ไปใช้งานแน่นอนเพราะทางร้านมีบริการจัดส่งทั่วไทย
มี และ มี ใคร เพราะ
ทางขนส่งจัดส่งให้ถึงหน้าบ้านค่าขนส่งคิดตามระยะทางค้ามีน้ำหนักมากขอคนช่วยยกลงหน่อยนะคะ
ค่า สิน
ทางขนส่งจะมีรถเข็นติดไปค่ะบอกเลยว่าสินค้าร้านนี้สวยตรงปกแน่นอนพลาดสินค้าดีๆฝากกดติดตามไว้ด้วยนะคะ
บอก ไม่อยาก